ที่นำมาปรุงสุกนะคะพร้อมรับประทานนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทูนะคะหรือว่าจะเป็นขนมที่ร้านอาหาร
เที่ยงนะครับ
ค่ะร้านต่อไปนะคะก็จะให้นำ
เออเออเป็กแม่ดูเสื้อให้
ไป นะครับข้าวหอมข้าวกล้องถ้วยละสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมนูอาหารนะครับถ้าเป็นเมนูเนี่ยนะครับก็จะเป็นจานนะครับสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัวละยี่สิบห้าบาททุกร้าน นะครับสำหรับร้านต่อไปก็คือร้านแดงอาหารทะเลนะครับร้านแดงอาหารทะเลตอนนี้อยู่ถัดจากร้านก็เมนูเลิศรสอีกหลากหลายเมนูนะทุกท่านลองเดินไปได้นะครับที่ร้านแดงอาหารทะเล
ค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นห่อหมกปลาทูนะคะเบอร์เกอร์ปลาทูซาเตียไร้กล้างนั่นเองค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกนะครับว่าตอนนี้เรายังมีโต๊ะนะเราจะรับประทานเมเมนูปลาทูอะไรดีนะครับ
ค่ะนอกจากร้านอาหารหลักๆแล้วนะคะเราก็ยังมางานเดียวนะคะครบทุกรูปแบบจริงๆค่ะ
ครับถ้าใครต้องการเมนูเย็นๆรายชื่อผู้สนับสนุนในการจัดงานนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
คุณอรรถภูมิบุญยเกียรติ
ร้านอาหารเนี่ยนะครับมีอย่างเพียงพอที่จะจัดจำหน่ายให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วทางโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม
หนูสนใจไหน ซีเรียสหรอก
นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะประกวดร้องเพลงลูกทุ่งชิงชนะเลิศสามรุ่นนะครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ
นั้นได้
ของเวทีกลางตนเองเนี่ยมีอยู่นะครับก็ ขอกำลังใจลูกๆเยาวชนของเราจะมีอยู่สองที่นะมหรสพนะครับที่เวทีกลางกับที่ลานวิถีชุมชน
ไทยเชียร์ไทยนะคะก็สามารถมาได้นะคะมาทุกวันก็ได้นะคะ
ฝันรักร่วมกัน ผูกพันประสานแน่นเหนียว
ร้านนี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้นะครับกินได้นะครับ
ไม่ช้าบางอ่อน
ไปลูก
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ สดสะอาดอร่อยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อร่อย สดสะอาดอร่อยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อร่อยมากมาถึงกันแล้ว
โอนได้ไหมครับ